เยี่ยมกระท้ายหนารถเลยตัวเนาะ
ครับผม ก็หลังจากติดตั้งไปก็
ตัดหนารถได้ให้ตั้งแต่ไปออก
เสร็จสับนะครับผมมื้อนี้ก็ได้มาติดตั้งอยู่อุบลราชธานีนะครับผม อำเภอเหมราช
นาแวงนาแวง
เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีทินปลาแซ่บหลายนะครับ
นาแวงนาแวง
ก็แบบมาตรฐานครับผมก็นั่งเฝ้าตั้งแต่เช้าฮอดแลงเลยครับผม ครับ นี่นะครับ แต่ว่าหนีจากปล่องไฟบ่ได้ครับมื้อนี้หนาวครับหนาวจนหด <laughs> มาตรฐานนะครับผมมาตรฐาน นี่นะครับ ครับผมเสร็จสับนะครับต่อไปเป็นการเทสนะครับผม นะครับ เดินออกเลยป๋าแอบไปเลยครับมีหยังมีแนวเทสบ่เนี่ย กับมีแนวยนบ่ เกี่ยวพื้นหนึ่งก็ได้เกี่ยวเลยครับไม่หรอกเกี่ยวเราค่อยพับไหมครับไม่มีปัญหาหรอกครับเขาเทสซื้อดอกบ่ได้ไปหนักหนาดอก เอาสองเลยปล่อยผมกันสองเลย ปล่อยผมกันสองคันรถ ตัวนี้เป็นในระบบแยกนะครับผม แยกใบมีด แล้วก็แยก ผานหลังนะครับ ตัวนี้ระบบแยกครับผม ตัวนี้บ่ท่านแยกครับนี่ครับป๋าบ่ท่านแยกครับผมว่าเสียดายอยู่อยากแยกอยู่ปะนะ
หาเงินเพิ่มก่อน
ครับหาเงินเพิ่มครับตอนนี้มีอยู่10 ล้านต้องรอ20 ล้านก่อน <laughs> ตอนนี้มี10 ล้านนะครับท่านพ่อติดต้องรออีก20มาตรฐานนะครับผมมาตรฐาน มันจะปล่อยลงมาทับหัวนะครับ ต่อเป็นการเทสนะครับผม ก็เรียบร้อยครับผมมาตั้งแต่ ประมาณ ตีสองนะครับผม ตีสองมาหอดก็ติดตั้งเลยครับ มื้อนี้งานก็มีปัญหาหน่อยนึงครับผม โอ้ย ถอยไปเลย เอาลงอีกเปียงเอาลงอีก ตัวนี้ระบบไม่แยกนะครับผม ระบบไม่แยกครับ รถ40แรงกันนะครับ แต่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแบบมาตรฐานนึงนะครับ นี่ปานิกรกำลังล่องผ่าครับผม เอาเบิ้งมี FC ถามออกมาระบบผ่าเขียวไปนะเอา เบาเรื่องผ่าเขียวเขา โอเคโอ้ผมก่อน มาเลยป๋านิกรนะครับผม ใบมีดคือบ่ยกใบมีดอ่ะใบมีดมา <laughs> ไป
ถ่ายคลิปเลยนี่ล่ะ เทียบกับรถก็เริ่มไม่มีด เฮ้ยรถเริ่มไม่มีด
โอ้ลืมนะครับ ไปยาวมายาวมา หนาวท่าหนาวท่าเลยครับผม มาป่ามา
ก้อนเฟี้ยงไหนบอกก้อนเฟี้ยง
เอาก้อนเฟี้ยงเลยครับ เอาก้อนเฟี้ยงเลยป่ะ เอาก้อนเฟี้ยงก้อนเฟี้ยงครับ มื้อนี้ผมมีแนวเทสครับผมเอาก้อนเฟี้ยงนะครับผมเทสครับผม
หน้าป้ายใช่หน้าป้ายก็ มีหน้าป้ายนี่
หน้าป้ายหน้าป้ายเลย
หน้าป้ายเลย ระวังสายไฟเด้อ
นะครับปากก่อนนะครับชำนาญครับผม
หันหน้าออกนอกหันหน้าออกนอก หันหน้าออกนอกหันหน้าออกนอก
หันหน้านอกทางนะก่อน เพิ่นบอกหันหน้านอกทางเพิ่นจะเห็นหน้าป้ายพร้อม
ไป
ไอ้ FC มันบอกว่าให้หันหน้ารถออกนอกทางเพิ่นสิให้เห็นป้ายหน้าบ้านพร้อมนะนี่นะที่ทำการบ้านผู้ใหญ่บ้านนะ เราไปแอบอยู่นะครับเราไปแอบอยู่นะรถแอบนี่ข้างๆเนี่ย นี่นะครับ ไปที่ทำการบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่
เดี๋ยวอยู่พาพายยี่หล่ะเห็นเส้นที่ต้องบอกก่อน
ครับผมครับผม ทำความสะอาดทันทีทุกมือนะครับ
ไอ้บวกหมดละ
ครับผม
ครับเสื้อ
ครับ
ถอยหลังเข้ามาถอยหลังเข้ามา
ถอยหลังเข้ามายาวมาป๋ายาวมา ข้างหลังบ่มีข้างหลังบ่มี ยาวมายาวมา จงช่องเลยนะจงช่อง โอเคแก้วแก้ว
โอเคเลย
เอาเลียเลียเลีย เลียลงเลียลง ลงลง ลงป่าลง
มาพี่มา
ลงอีกลงอีก มา มาจมมาจม มือข้ากล้อง นี่นะครับมือนี้ได้ก้อนเสียงครับผม ลงลงลงหนักอยู่ หนักหนักขั้นหนักขั้นไทยโคราชเขาว่าหนักขั้น นี่นะครับไอ้ ป๋าหนึ่งครับป๋าหนึ่ง
เสียหนึ่งเสียหนึ่ง
ป๋าหนึ่ง
ติดต่อเสียหนึ่งรถยังไง
เฮ็ดบ้านประตูไหมนะครับสิติดป้ายบ้านเศรษฐีหนึ่งมานะ <laughs> อัศจรรย์ใจเอายกเขื่อน โอ้ย เขื่อนเขื่อนสุดเลยสุดเลย เดี๋ยวเบรกกัน ตัวนี้ก็บอกมาจากไอ้นั่นนะครับ ก็บอกมาจากอู้ครับตัวนี้ บอกสีเหลืองตัวนี้ก็ระบบบ่แย่นะครับเป็นกระบอกดั้งเดิมครับผมความสูงก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ผ่านหนาหรือเปล่าไม่มีไม่มี โอเคครับผ่านครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็ได้ถ่ายทำอยู่นะครับผม ที่ทำการบ้านพ่อใหญ่บ้าน บ้านโบกม่วงน้อยนะครับ หมู่ 13 ครับผม รถผู้ใหญ่บ้านนะครับ รถผู้ใหญ่บ้านกับรถกำนันนำกันครับผม เอาสูงไป สูงเกิน สูงเกิน เดี๋ยวเด้อ เด้อ ไม่เห็น เอาปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อย น้ำหนักบ่ได้ น้ำหนักบ่ได้
ปล่อย ปล่อย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มันเบา มันเบา
น้ำหนักบ่ได้ บ่เป็นหยัง เอาลง ลง ลงเลย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เออ เอา
มันเบา
ดับเครื่องแล้ว ดับเครื่องเลย ดับเครื่อง ดับเครื่อง
เวลาเขาไปเก็บเลยรถ
บ่ดับเครื่อง มันถ่ายรูปเขาครับนี่ครับ
โอ้ ไปไปนะ รถบ่เป็นหยัง
ดับไปซะ ดับเครื่อง เอาถ่ายรูปนะครับ
มา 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 มาถ่ายบัดนี้
อ่ะ มา เข้ามานะครับ บ่ ยืนถ่ายรูปนะครับ บ่เป็นหยังดอก เขา มันเสียงมันเบา
มา ปุ้ยมา มาหนึ่ง คุณเฒ่าแก่หนึ่งนะ
มาครับ อันนี้บ้านเศรษฐีหนึ่งนะครับนี่ ครับผม มาครับ เข้ามา เข้ามาครับ มาครับ เข้ามาครับผม
มา มา มา
มาครับ ครับ เข้ามา เข้ามา ติดปากมา ติด
มา เข้ามา เข้ามา ครับผม แม่นครับ แม่น มันเห็นกัน
ครับ นี่นะครับผม ผ่านบ่ครับเนี่ย
เห็นบ่ป้าย เจ้าไทยพยายามเห็นป้ายนำเด้อ
ครับผม ผ่านบ่ครับเนี่ย
ครับผม
มาตรฐานบ่ครับ
ครับผม
อันนี้ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่บ้านครับเนี่ย โอ้ นี่นะครับผม นี่หน้าตาผู้ใหญ่บ้านในบ้านบกม่วงน้อยนะครับผม นี่ได้สั่งแนวยกมันระบบตัวแยกครับ
ภูมิใจ
ครับผม อันนี้เป็นกำนันก็ได้สั่งเข้ามากันตัวหนึ่งครับ กำนันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผม <laughs> มาตรฐานนะครับ มาตรฐาน
ได้นี่
ครับผม
มันจังได๋
จังได๋ฮู้จักกับไปสั่งดีกว่าครับเนี่ย โอ้
เถ้าแก่หนึ่งเพิ่น
ครับผม ครับผม
เถ้าแก่หนึ่งแนะนำ
ได้ยินว่าป๋ากรเสียอันป้ายมาให้ฝากไว้ด้วยครับ เห็นบ้านไหมนะ ที่เขียนว่าบ้านเศรษฐีหนึ่งวะนะ <laughs> ครับผม นี่นะครับ บรรยากาศหน้าหนาวครับผม มื้อนี้ขอบคุณครับผม